สวัสดีค่ะ มะเหมี่ยวค่ะ ปัจจุบันทำงานที่ช่อง O Shopping จี เอ็ม Grammy เป็นตำแหน่งพิธีกรค่ะ แล้วก็เป็นนักแสดงอิสระค่ะ ปัจจุบันก็คือเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว พอวัยเราเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาของเราก็คือแบบรู้สึกว่าหน้าเราเริ่มจงช่วงหน้าแก้มแล้วช่วงแบบ เอ่อตรงแก้มเรามันมันหย่อน มันคล้อยมันตามวัยอะค่ะ วันนี้ก็เลยลองมาทำที่ EVDLuxuryClinic ค่ะ คอร์สคอร์สที่ทำวันนี้ก็คือ Hifu โฟร์ ดี เอส V Shape ซึ่งเราอยากจะรู้ว่ามันจะยกจริงหรือเปล่า ค่ะความรู้สึกหลังทำคือว้าวมาก ตอนที่ทำอยู่คือเป็นอะไรที่แบบ ไม่เจ็บอย่างที่เราคิดไว้อะมันเป็นอะไรที่ทนได้ แล้วพอหมอทำข้างนึงเสร็จนะคะ คือพอเราส่องกระจกอะเห็นเลยว่ามันยก ยกขึ้นข้างหนึ่งมุมปาก หน้าแก้มอะไรแบบเนี้ยมันแบบว้าวมาก แล้วพอทำสองข้างเสร็จปุ๊บใช้เวลาแบบแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ก็รู้สึกว่าจากหน้าที่มันแบบเหมือนเราเรารู้สึกว่าเราวีอยู่แล้วอะมันวีได้อีก ถ้าสนใจอย่าลืมมานะคะที่ EVDLuxuryClinic รับรองค่ะ สวยก็จัดประหยัดทำไม